โดราเอมอนตอนการแข่งดอชบอลสุดเดือด
ฟังนะพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันดอชบอลกับเมืองใกล้เคียงแล้ว และที่ผ่านมาทีมใจแอนของเมืองเราแพ้ทีมซูเปอร์ดอจจี้ของเมืองข้างๆอยู่ตลอดเลยเจ้าพวกนั้นอ่ะมันเก่งสุดๆไปเลยจำไว้ด้วยล่ะ
ก็เขาเก่งจริงๆอะแหละ
โดยเฉพาะกัปตันที่ชื่อโอคุมะคาซึโอะทั้งเร็วทั้งแรงจนไม่คิดว่าเป็นเด็กประถมเลยทีเดียวเขาเก่งจนได้ฉายาว่าบิ๊กแบร์เลยนะ
ยา
แถมเจ้านั่นจะเป็นลูกชายร้านคู่แข่งของฉันนี่ฉันอ่ะเป็นหน้ามันสุดๆไปเลยนะนี่
ฉันนี่ละเก่งที่สุด
เพราะงั้นปีนี้ฉันก็เลยอยากให้เมืองเราชนะทีมซูเปอร์ดอจจี้นั้นให้ได้เลยทีเดียวพวกนายช่วยตั้งใจให้เต็มที่ด้วยล่ะ
ตั้งใจไปมันก็เท่านั้นละมั้ง
เฮ้ยโนบิตะนายพูดว่ายังไงนะ
เอาเปล่าไม่ได้พูด
เอาละงั้นมาซ้อมพิเศษกันซะ
เยอะ
คนที่จะลงแข่งคือ8คนนี้โนบิตะเป็นตัวสำรองไปก่อน
ตัวสำรองนี่แหละดี
นักกีฬาในสนามที่โดนบอลของคู่แข่งจะต้องออกไปที่ด้านข้าง ถ้าคนด้านข้างปาโดนคนในสนามจะได้กลับเข้าไปในสนามใหม่อีกรอบหนึ่งมีเวลาจำกัดแค่เพียง5 นาทีเท่านั้นทีมที่มีคนเหลือในสนามเยอะกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไป อยากบอกว่าฉันคิดค้นอาวุธลับเอาไว้แล้วล่ะนะ
อาวุธลับนั่นเหรอ
ฉันคิดค้นวิธีการต่อกรกับบอลของเจ้าบิ๊กแบนนั่นเอาไว้แล้วด้วยมันคือบอลความเร็วสูง Jumping Giant Ball เอาละลองรับดูก่อนเลยนะสิริโอนายรับที นี่ อย่าหายอย่า Jumping Giant Ball
โอ้ยโอ้
เป็นไงแบบนี้ชนะได้แน่ๆเลย
ล้ำเส้นเข้ามาก็ฟาวซี่ใจแอน
อ้าวเฮ้ยจริงด้วยโอ้โห เอาข้อเท้า
ใจแอน
เป็นอะไรมากไหมใจแอน
หมอบอกว่าแค่ข้อเท้าพลิกไม่ต้องห่วงหรอกแต่กว่าจะหายดีต้องใช้เวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่พรุ่งนี้ฉันก็เลยลงแข่งไม่ได้แล้ว
ไม่นะไม่มีใจแอนแล้วจะเรียกทีมใจแอนได้ไงอ่ะ
เราจะไปชนะซุปเปอร์ดอจจี้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันเองก็เจ็บใจเหมือนกันนั่นแหละ ขอเดิมพันกับพวกนายฉันจะเป็นโค้ชให้เองนะพวกนายช่วยสู้ให้ชนะทีได้มานะ
แต่ว่าทีมของเรามีสมาชิกไม่ครบนะ
ในเมื่อฉันเจ็บแบบนี้ก็ต้องให้โนบิตะมาเป็นตัวจริงแทนแล้วล่ะ
เยอะ
โนบิตะการแข่งขันครั้งนี้น่ะมันขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ
พยายามเข้านะโนบิตะ
ตั้งความหวังกันขนาดนี้ก็หนักใจอะสิ
นายอย่าได้เข้าใจผิดไปสิ นายลงเพื่อให้ครบจำนวนเท่านั้นเองแค่ไปยืนเฉยๆก็ยังดีอย่าถ่วงแข้งถ่วงขาเพื่อนร่วมทีมก็พอแล้ว
เอา
ขอทดสอบกันว่าโนบิตะมีฝีมือการเล่นระดับไหนนะเอาละแต่ลองปาบอลให้สุดแรงทีซิอะไร
ได้ดิฉันเองถ้าเอาจริงก็ทำได้ Jumping โนบิ วายวาย
โนบิตะเอ้ย
ไม่ได้เลือกเราไปทดสอบการรับบอล
เอาละนะโนบิตะคอยมองบอลเอาไว้นะเฮ้ย เอาเลยไปนะ
โอเคมาเลยมาเลย จะมาจะไป
โอ้โห
อ๋อย
อีกแล้ว
โอ้ยห่วยเกินไปแล้ว
เท่าที่ดูท่าทางแล้วจะฝึกให้เก่งเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้อะสินะ
ฉันมีของพิเศษดีๆให้ใช้แล้วเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อน หุ่นยนต์ช่วยฝึก นี่
อะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ปลาหมึกแดงเหรอ
ฮะมันคือหุ่นยนต์ปลาหมึกที่เป็นคู่ซ้อมในกีฬาลูกบอลต่างๆปรับเป็นโหมดดอชบอลเลยนะทีนี้โนบิตะนายพยายามหลบบอลนะ
โอเค ทำมาได้ทุกท่าเอ้ยเอ้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่น
ว่าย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 ดูไม่ออกหรือว่ามันจะมาด้วยหนวดไหนอะ ฉันไม่อยากเล่นดอทบอลอะไรนี่แล้วล่ะ
<laughs> แตกคอกันเองเหรอ
เฮ้ยโอคุมะ
ที่ต้องบาดเจ็บก่อนแข่งอ่ะก็เพราะนายมันเฟื่อฟ้าเองนั่นแหละ
ว่าไงนะฮี
ช่างเถอะเพราะต่อให้พยายามยังไงนะคนที่ชนะก็ยังเป็นพวกฉันอยู่ดีอ่ะ
ไปเถอะ
ไม่โดนดูถูกเพราะโนบิตะล้วนๆเลยเห็นไหมเนี่ยท่อ
ความผิดฉันที่ไหนอะนายสะดุดขาเจ็บเองต่างหากล่ะ
ว่าไงนะแน่จริงพูดมาอีกรอบสิเดี๋ยว
ไว้เย็นไว้ใจแอนเย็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 นไว้เพื่อน
ร้อน
เย็นไปก่อนเย็นไปก่อนใจแอนเดี๋ยว
ของขึ้นเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าถ่อย
เฮ้ย คนแล้วเหรอ
ใจแอน
เฮ้ยใจแอน
ใจแอน
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้นี่
ก็จริงนะแถมต่อให้ฝึกหนักยังไงพวกเราก็ชนะซุปเปอร์ดอทจีไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
โดราเอมอน
ในเวลาแบบนี้ก็ต้อง แก๊สดรามาติก พอพ่นแก๊สนี่ไปรอบๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะความรู้สึกจะ over ตามไปหมดเลย
โอ้เหรอ โอ้โห
ทุกคนทำไมถึงยอมแพ้ซะแล้วล่ะขอเพียงสู้แค่ตายจากการแข่งไหนก็ย่อมชนะได้ทั้งนั้น
ถูกต้อง และคนที่เจ็บปวดที่สุดคือใจแอนถ้าพวกเราไม่พยายามใครจะมาช่วย
ใช่แล้วจ้า
เอ้ย เอ้ย
ใจแอน
ฮะ
ใจแอน
นี่พวกนาย อุตส่าห์ตามมาเลยเหรอ
ฉันผิดเองเลยใจแอน ฉันจะไม่ล้มเลิกกลางคันอีกแล้ว
มาคว้าชัยชนะไปด้วยกันเถอะนะใจแอนนะ
มาร่วมแรงร่วมใจพยายามไปด้วยกันนะ
โนบิตะทุกคน ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆโชคดีเหลือเกินที่มีพวกนายเป็นเพื่อนฉันอะ
ฉันจังเลย
ดีละพวกเราไปซุ่มฝึกรับที่ภูเขากันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า
ประตูเวลา ถ้าปิดประตูเวลาลงแบบนี้นะเวลาจะค่อยๆไหลไปช้าๆทีนี้พวกเราก็จะได้มีเวลาซ้อมเพิ่มขึ้นบ้างอีกนิดนึง
ดีละในเมื่อจะลุยทั้งทีก็ขัดเกลาจุดแข็งของทุกคนกันดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนจุดแข็ง
โนบิตะน่ะ เห็นหลบบอลให้ได้ก่อนรู้ไหม
อาจจะงั้นก็ปรับ option ของหุ่นยนต์ช่วยฝึกนะ
option
เอานะ ถ้าโดนลูกบอลนะจะโดนไฟช็อตเพราะงั้นต้องหลบใจให้ดีสิหลบให้ดี
เอาล่ะเริ่มฝึกพิเศษได้เลย
เอาหลบให้ดีหลบปั๊บหลบปุ๊บ
โอ้ย
เก่งมากเลยโนบิตะถ้าจะทำก็ทำได้นี่เพื่อน
สำเร็จ หลบได้หมดทุกลูกเลย
โนบิตะยังพยายามขนาดนั้นพวกเราก็ต้องพยายามบ้างแล้ว
ใช่แล้วล่ะ
ชิซุกะมีจุดแข็งอยู่ที่การขว้างนะเน้นฝึกการเล็งขว้างให้แรงขึ้นอีกเอาเลย
โอเคเลยนี่แน่
สวิงแขนให้กว้างกว่านั้นอีกส่วนตอนปล่อยบอลให้เหวี่ยงมือซ้ายไปข้างหลังเยอะๆรู้ไหมเอาเลย
เยอะๆเหรอนี่
ซึเนโอนั้นเก่งที่การคุมบอลเน้นฝึกการส่งบอลให้แม่นยำเข้าไว้
โอ้ยโอ้โหเต็มๆเลยโอ้โห
เข้าหน้าเซฟ
เฮ้ย
มีกฎอยู่ว่าถ้าอัดโดนหน้าคนโดนไม่ต้องออกจากสนามยังไงเล่า
เฮ้ยโดราเอมอนหน้ากว้างก็ทำลูกเซฟได้ง่ายดิอ่ะงั้นนะละโดราเอมอนฝึกพิเศษเอาหน้ารับเลย
เซฟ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 
โอ้ย ขอไปเซฟแทนจะได้หรือเปล่า แปลกจังเลยผลของแก๊สเซมาติกเนี่ย ถ้าคิดตามเวลามันน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนี่นะ
เอาฝึกฝึกเข้าไปไม่มีเวลาให้พักหรอกนะ พวกเราต้องชนะ
การแข่งดอชบอลระหว่างเมืองครั้งที่ 15
อยู่คนละบล็อกแบบเนี้ยหมดสนุกเลยฮะ ดูท่าพวกนายคงแพ้ก่อนมาเจอหน่อยแน่
ไป ว่าไงนะพวกฉันจะชนะจะไปเจอพวกนายให้ได้แล้วก็ดูดิ
ไม่มีทางหรอก
กวน
อะค่ะมาเริ่มการแข่งเลยดีกว่านะคะ
สู้ๆนะ
ไปเลยไป
เลย ชัยโย
ทีมใจแอนเข้ารอบทีมซุปเปอร์ดอจจี้เข้ารอบ
เฮ้ยนี่แน่
ชัยโย
ดีมากเลยทุกคน
เยี่ยมไปเลยนะพวกเรา ต่อไปเป็นรอบชิงระหว่างทีมซุปเปอร์ดอจจี้กับทีมใจแอนนะคะ
ทีมกระจอกงอกง่อยอุตส่าห์มาได้ถึงนี่เชียว
หน่อยแน่ทำให้มันสำนึกซะว่าพวกเราไม่ได้ชนะเพราะฟลุกเลยเข้า
โอ้ยจู่ๆก็ปวดท้อง
อะไรอ่ะ
ปวดอ่ะ ดูเหมือนจะเครียดมากเกินไปเลยนะปวดท้องขึ้นมานะ
แบบนี้คนในทีมของเราก็ไม่พอละสิเผลอๆอาจจะถูกตัดสินจะไม่ได้แข่งกับพวกนั้นน่ะ
ไม่นะ
นี่ งั้นฉันลงเอง
แต่ว่าขายังเจ็บอยู่นี่
แค่นี้ใช้พลังข่มไว้ได้หรอกหน้าไม่เป็นไรทุกคนอุตส่าห์พยายามจนมาถึงนี่ได้แล้วแต่ฉันไม่สู้ด้วยฟ้าดินจะต้องลงโทษฉันอย่างแน่นอนเลย
ใจแอน
สู้ด้วยกันชนะทุกคน
มาถึงขั้นนี้แล้วก็คว้าแชมป์กันเลยเถอะพวกเรา
โอเค
สู้เขานะทีมใจแอน
เอาทีมใจแอนสู้ๆเลยสู้เขา
สู้ เอานี่ไป
เฮ้ย นี่
โอคุมะของทีมซูเปอร์ดอจี้ขว้างบิ๊กแบร์บอลได้รุนแรงเหลือเกินนะคะช่างเก่งเกินเด็กประถมจริง ๆ ค่ะ ทีมใจแอนจะรับการโจมตีนี้ยังไงคะ
เอาไปอีกนี่
ใจอะเอ้ยอะอ่อย
เซฟเด้อครับเด้อ
หน่อยแน่นี่เอาไปยี่
โอ้ย
เฮ้ยเอาเลยนะ เฮ้ย อ่ะเอ้ยเฮ้ยนี่นะ เฮ้
รับนี่ไปบิ๊กแบร์บอล
โดราเอมอน โอ้ย
ใจแอนขานายจะไหวเหรอ
แค่นี้สบายหายห่วงหน้า เอาละนะจัมปิ้งใจแอนบะอะ อะ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แย่แล้วไง พวกมันร้ายไม่เบาเลย แต่ว่าผู้ชนะต้องเป็นฉัน เย้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอะ เฮ้ย โนบิตะฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนนะ
เออ อืม
ทีนี้ก็ดวลกันตัวตัว
อีก1 นาทีจะหมดเวลาค่ะ
เก่งมากโนบิตะ
สู้เขาโนบิตะสู้สู้ เฮ้ย
เย้
ปิดฉากแล้วนะบิ๊กแบร์บอล
เซฟนะครับเด้อ
จัมปิ้งใจแอนบอล
โอ้โห โดนคนเต็มๆ เอาเด้อครับเด้อ
โอ้ยชโยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วดีใจจังเลย โอ้ยเยี่ยมไปเลยเนาะ ดีใจจังเลยเนาะชนะแล้ว ผู้ชนะคือทีมใจแอนค่ะ